มูนเดี๋ยวตัดขนให้นะครับ มาดูกันว่าฟูมูลตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ น้องมีเห็บหมัดนะครับ อันนี้เลือดจากเห็บ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดให้ ใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังให้นะครับ จะได้ลดเห็บหมัดแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันที่เกิดจากเห็บหมัดกัดนะครับ ฟูมูล หลังจากที่เราตัดขนให้น้องเสร็จแล้วนะครับ น้องมีเห็บหมัดนะ เราก็จะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัด แล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดนะครับผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดที่ช่วยลดเห็บหมัดแล้วก็เอาเห็บหมัดออกนะครับ จะเป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัด แล้วก็แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ อันนี้ผสมน้ำอัตราส่วนแชมพู1ส่วนต่อน้ำ10ส่วนนะครับ แล้วก็แชมพูแล้วก็น้ำยากำจัดเห็บหมัดอีก1ซีซีต่อน้ำ3ลิตรนะครับ ผสมแล้วก็หมักไว้กับตัวสุนัขนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเห็บหมัด แล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคัน ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์กำจัดเห็บหมัดแชมพูสูตรสมุนไพรติดต่อเข้ามาได้ครับ 0866404443 นะครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันเรามีบริการรับส่งด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาซาลอนครับ ขอบคุณครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดเสร็จแล้วนะครับ น้องหมา ฟูมูลไม่มีเห็บหมัดติดอยู่บนตัวแล้วนะครับ อันนี้ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ 0866404443 สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดหรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรดูแลเรื่องลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0866404443 เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ